สำหรับใครที่อยากจะซื้อโปรเจคเตอร์ไปใช้ขำๆเนาะเวลาที่แบบไปแคมปิ้งออกต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับเฮ้ยผมว่าโปรเจคเตอร์ใน rate ราคา 2,000 กลางๆ แบบตัวเนี้ยมันน่าสนใจมากๆเลย ส่วนมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามชมกันได้ในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ GADGETuber ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับโปรเจคเตอร์กันอีกเช่นเคยครับ กับเจ้านี่เลย Qiaolet C500A ครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันก่อนเนาะว่าทาง Qiaolet เนี่ยเขาส่งโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้งานเนาะหลังจากที่ทดลองใช้งานอะไรเสร็จถ่ายรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะส่งเครื่องนี้คืนกลับไปให้เขานะครับ ก็ในคลิปนี้จะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่สเปคตัวเครื่องกันก่อนละกันนะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีความละเอียด Native Resolution อยู่ที่ 720p รองรับ Input สูงสุดที่ 1080p นะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ประมาณ 200 ANSI lumens นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Android 9.0 นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยสเปคประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับราคา 2,000 กลางๆนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์งานประกอบแล้วก็วัสดุกันก่อนนะครับสำหรับสีที่ผมได้มารีวิวในวันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยมีความแบบขาวนวลๆขาวด้านๆนะครับ คุณภาพพลาสติกเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ และในเรื่องของการออกแบบนะครับ รูปทรงของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนลูกบาศก์นะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆเลยนะ ก็ดูน่ารักดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขายังมีหูหิ้วนะครับที่เป็นสาย TPU นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะแข็งแรงดีนะครับ ตัวเครื่องเองก็ไม่ได้หนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าหิ้วไปไหนมาไหนสะดวกมากนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีแถบที่เล่นลวดลายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านมุมบนขวาเนี่ยก็จะมี IR receiver นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของด้านบนกันนะครับ ด้านบนของเขาเนี่ยมันจะมีปุ่มเอาไว้ควบคุมด้วยนะ เผื่อว่าใครเนี่ยอาจจะลืมรีโมทนะครับ ก็สามารถกดปุ่มควบคุมตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีแหวนปรับโฟกัสนะครับ เราก็สามารถเลื่อนเพื่อหมุนปรับโฟกัสจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะเครื่องที่ผมได้มาหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันมีความแบบ พลาสติกสีกันอยู่นิดนึงนะ เวลาที่แบบเลื่อนปรับโฟกัสนะครับ ก็อาจจะฝืดๆบ้าง แต่ว่าก็ดีนะครับ มันจะได้แบบไม่ได้แบบไหลลื่นฟรี แล้วก็โฟกัสไหลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ และถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทั้ง DC in นะครับ ช่องเสียบ micro SD card นะครับ มี USB มี HDMI มี AV แล้วก็มีพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรสำหรับเชื่อมต่อหูฟังนะครับ แต่ตรงนี้นะครับต้องโน้ตไว้นิดนึงนะว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีพอร์ต HDMI กับ AV มาให้นะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ อันนี้ผมงงเหมือนกันนะครับ สอบถามไปทาง Qiaolet แล้ว Qiaolet ก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า
ไม่แน่นะครับว่าอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรืออะไรแบบนี้มันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็คือใช้ไม่ได้นะครับในตอนนี้
แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมี IR receiver อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย การที่มี IR receiver ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ คือไม่ว่าเราจะอยู่ข้างหน้าโปรเจคเตอร์หรือว่าด้านหลังโปรเจคเตอร์เนี่ย มันก็สามารถรับคำสั่งจากรีโมทได้นั่นเองนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านล่างกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีเกลียวที่ทำให้เราสามารถเอาไปติดตั้งกับพวกขาตั้งกล้อง ขาตั้งต่างๆ นานาได้นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับใครที่อาจจะเอาไปแคมปิ้งหรือว่าอาจจะเอาไปวางไว้ในห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าเราก็ดูกันคร่าวๆ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้งานเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ขณะที่ผมฉายอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-55 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวความสว่างหน้าจอที่ผมเปิดไว้เป็น reference ด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นความสว่างหน้าจอปกติที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ ที่เปิดเทียบเอาไว้ด้วยเนี่ยจะได้เอาไว้เปรียบเทียบกันนะครับ ว่าความสว่างของโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็หลังจากรอ boot animation สุดอลังการของเขาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ถือว่ามีความสว่างพอประมาณเลยนะ เท่าที่ดูจากตัวเมนูตรงนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นโปรเจคเตอร์ Android นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป setting กันก่อนนะ อันนี้เนื่องจากว่าผมใช้งานมาแล้วนะครับ ผมก็ setting ในเรื่องของ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ Wi-Fi จะรองรับเฉพาะ Wi-Fi 2G นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมล็อกอิน Google Account เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน9 นะครับ ก็เป็นไปตามที่เขาโฆษณาเอาไว้นะครับ และในเรื่องของภาษานะครับ คือเขามีภาษาไทยให้ใช้ด้วยนะครับ นี่นะ เราก็สามารถเลือกภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ สำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถปรับ keystone ได้เหมือนกับโปรเจคเตอร์รุ่นแพงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะครับ เมนูแรกมันจะเป็น projection mode นะครับ ก็เป็นพวกแบบ front back ceiling อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามตัวเลขเนาะ และในส่วนของ keystone correction นะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะเอาตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วค่อยปรับ keystone ชดเชยเอานะครับ เขาก็ยังมีการปรับแบบ 4 point keystone ได้ด้วยนะครับ นี่นะ เราก็จะสามารถลากได้อย่างอิสระเลยนะครับ ว่าแต่ละมุมเนี่ยจะเอาไปอยู่ตรงไหนนะครับ และสุดท้ายนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถซูมแบบดิจิตอลได้ด้วยนะ ก็นี่นะครับ สามารถย่อลงไปได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะวางโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับได้หมดเลยนั่นเองนะครับ และลำดับถัดมานะครับ เรามาลองใช้งาน Netflix กันบ้างนะครับ แน่นอนว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็จะเหมือนกับโปรเจคเตอร์จีน Android ส่วนใหญ่นะครับ ที่จะไม่รองรับการดูคอนเทนต์แบบ HD นะครับ จะรองรับเฉพาะแบบ SD เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เท่าที่ดูนะครับ มันก็จะเป็นแอป Netflix สำหรับแท็บเล็ตนะครับ ก็เวลาใช้งานนะครับ ก็แนะนำว่าให้ต่อเป็นเมาส์หรือว่ารีโมทที่เป็น Air Mouse จะใช้งานสะดวกกว่ามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ และสำหรับ footage ที่เปิดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นหนังเรื่อง Spider-Man นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าคอนเทนต์ที่ดูได้เนี่ย มันจะเป็นคอนเทนต์แบบ SD เท่านั้นนะครับ แต่ถือว่าผิดคาดเลยนะ ผมรู้สึกว่ามัน ก็โอเคนะสำหรับการดู SD ในโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยชัดหรืออะไรแบบนี้นะหนึ่งละอาจจะเป็นเพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันความละเอียด 720p อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูความละเอียด HD ไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกถึงความแตกต่างแบบมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ
ซึ่งในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ มันอาจจะเห็นว่าตัว footage มันมีความแตกๆ เห็นเป็นพิกเซลนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจากตาที่ผมเห็นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า setting ของกล้องผมนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้ถ่ายออกมาแล้วเห็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเห็นพิกเซลไหมนะครับ ก็ต้องตอบนะว่าเห็นเพราะว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ 720p นั่นเองนะครับ
ก็จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็คือฉากไหนที่มันมีสีดำค่อนข้างเยอะนะครับ สีดำมันอาจจะรู้สึกว่ามันดำด้านๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ด้วยเรทราคาของมันนะครับ 2,000 กว่าบาท ผมว่าได้เท่านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ ลำดับถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งาน YouTube กันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดมันแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมล็อกอิน Google Account ของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดวิดีโอสักอันหนึ่งดูแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็น The Voice อันนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิป The Voice ตัวนี้นะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 1080p 25 fps นะครับ ที่ดูเนี่ยตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าตัววิดีโอ smooth มากนะครับ ไม่มีอาการกระตุกหรือว่า lag ให้เห็นเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าพึงพอใจมากๆนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองหา footage อื่นๆดูบ้างนะครับดูตัวงูนี้แล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ แต่ว่าเป็น 60 fps ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ run ไม่ไหวนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะว่าตัว frame rate มัน drop แล้วก็กระตุกนะครับ ถ้าเป็น 1080p แล้ว 60 fps ก็คือดูไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็ ฝากไว้เป็นข้อสังเกตอีกนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ และเนื่องจากว่ามันดู 1080p ไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวเราลองขยับลงมาเป็น 720p 60 fps ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอ้โอเคละ อันนี้คือโอเคเลยนะครับ Footage ดู smooth ดีนะครับ ไม่มีอาการกระตุกแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะครับ ในส่วนของความคมชัดเนี่ย ผมรู้สึกว่า 720p กับ 1080p เนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเนาะ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัว native resolution มันตันที่ 720p นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงๆ เวลาที่เล่นคลิปบน YouTube นะ ผมว่าก็เล่น 720p ไปเลยดีกว่านะครับ เวลาเจอคลิปแบบ 60 fps มันจะได้ไม่กระตุกด้วยนะครับ ซึ่ง คุณภาพสีสันอะไรเนี่ย โอ้ คุณดูเอานะครับว่ามัน โอเคเลยนะครับ สีดีมากเลยนะครับ ชอบมากๆเลย ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการสู้แสงของเขาดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันเนี้ยผมเปิดไฟที่อยู่แบบด้านบนหัวผมเลยนะ ตอนเนี้ยคือไฟมันสว่างมากนะครับ อย่างที่เห็นเนาะ มันเห็นหมดเลยนะครับว่าในห้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จากที่เห็นในคลิปนะครับ คือมันยังพอดูรู้เรื่องนะ ถ้าสมมุติว่า มันเป็นฉากที่มีสีสันเยอะๆแบบนี้นะครับ เฮ้ย โดยรวมผมถือว่ามันโอเคมากๆนะครับสำหรับการสู้แสงได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวลองเปิดแสงรบกวนจากด้านข้างดูบ้างนะครับ ก็จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าสว่างประมาณนึงนะ ถ้าให้ผมอ่านหนังสือตรงนี้ก็อ่านออกได้แบบไม่ปวดตานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ คือถ้าแสงรบกวนมันไม่ได้แบบตกกระทบใส่ฉากที่เราฉายอยู่ตรงๆอะนะ โอ้ย โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ สู้แสงได้สบายนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของคุณภาพภาพกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมปิดไฟออกหมดแล้วนะครับ อันนี้มีแต่แสงไฟจากโปรเจคเตอร์เพียวๆเลยนะ คุณภาพภาพที่ได้เนี่ยผมถือว่าดีจริงๆนะครับ จุดเด่นของเขาคือเรื่องของสีสันจริงๆนะ คือมันดีมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะ ในเรื่องของสีดำนะครับ ที่มันอาจจะยังทำได้ไม่ดีมากนักเนาะ แล้วก็เวลาที่เราดูคอนเทนต์ที่มันแบบเป็นพวกตัวหนังสือ หรือว่าตามขอบตามมุมอะไรแบบเนี้ย เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ว่ามันเป็นเม็ดพิกเซลเม็ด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 เนาะ เนื่องจากว่าความละเอียดของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 720p เท่านั้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันทำได้ขนาดนี้ผมถือว่ามันสุดยอดมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ คุณภาพเสียงเนี่ย เสียงเนี่ยถือว่าดีนะครับ คือ balance มันค่อนข้างโอเค มันไม่ได้รู้สึกว่าเสียงบางหรือเสียงแห้งนะครับ คือเสียงมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ มีเบสให้เราได้ยินประมาณหนึ่งนะ แหลมก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าก็พอมีบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็ตัวเครื่องมี Google Play Store มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยถ้ามีเมาส์กับคีย์บอร์ดจะใช้งานได้ง่ายกว่ามากๆนะครับ เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆจาก Google Play Store ได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ เรามาดูกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชัน TOT IPTV ติดมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ดู วิดีโอนะครับ ดูหนังอะไรคอนเทนต์ต่างๆที่เขามีมาให้ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเอาไว้ดูทีวีนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะ ซึ่ง แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกช้านิดนึงนะ ด้วยความที่สเปคตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าก็พอรับได้นะครับ ก็ค่อยๆใจเย็นๆกับน้องนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ interface การใช้งานเนี่ย ถ้าใครเคยใช้พวก กล่องดาวเทียมอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะคุ้นเคยได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า interface การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ว่า เผื่อวันไหนที่เรากลับบ้านมาดูรายการอะไรไม่ทันนะครับ เราก็ดูย้อนหลังไปได้นะครับ ซึ่งมันย้อนหลังได้รู้สึกจะประมาณสัก 48 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะให้ดูฟรีอยู่ประมาณสัก 1 เดือนมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าต้องการจะดู IPTV นะครับ ก็ต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจเอาเองนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเหมือนของแถมเล็กๆน้อยๆจากทาง Qiaolet ละกันนะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Qiaolet C500A ในวันนี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับด้วย rate ราคา 2,000 กลางๆเนี่ยคุณภาพภาพที่ได้เนี่ยถือว่าดูดีเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ถัดมาเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับว่าเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครนะครับมันน่าซื้อตรงไหนเนาะก็อย่างแรกเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใช้งานโปรเจคเตอร์เป็นหลักนะครับใช้งานเป็นครั้งเป็นคราวมากกว่าเนาะเช่นเวลาที่เอาไปเที่ยวเอาไปแคมปิ้งนะครับแล้วก็ไปเปิดหนังดูกับกลุ่มเพื่อนๆอะไรแบบนี้ผมว่ามันจะเหมาะกับกลุ่มคนพวกนี้มากๆเลยเพราะว่า 1. ราคาของมันครับราคามันอยู่ใน rate 2,000 กลางๆเนาะซึ่งราคาประมาณนี้นะครับผมมองว่า มันเหมาะกับการซื้อมาลองใช้นะครับ คือถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บตัวมาก หรือว่าถ้าเอาไปเที่ยวแล้วเกิดทำพังอะไรแบบนี้ก็จะไม่ได้เสียดายอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆนะครับ แล้วก็2นะครับ คือด้วยขนาดของมันแล้วก็น้ำหนักเนี่ยที่มันเล็กเบาพกพาก็ง่ายนะครับ ทำให้เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้แบบต้องแบกอะไรแบบเยอะแยะวุ่นวายนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันง่ายมาก คือ พอมันมี Android ในตัวนะครับ เราก็แค่ปล่อย Hotspot นะครับ แล้วก็เราก็อาจจะดู YouTube ดู Netflix ได้เลยนะครับ คือมันสะดวกมากๆจริงๆนะสำหรับสายแคมปิ้งสายไปเที่ยวแบบนี้นะครับ และในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ด้วยเรทราคาแบบ 2,000 กลางๆ กับคุณภาพภาพที่ได้ขนาดนี้ ผมถือว่ามันดีเกินราคาไปแล้วนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจก็คือมันมีคนขายที่เป็น Official นะครับ ซึ่งการรับประกันอะไรแบบนี้มันก็ดูน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ เมื่อเราเทียบกับโปรเจคเตอร์ที่ขายกันตาม Facebook ตามอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข้อสังเกตหลายๆอย่างเหมือนกันกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์เพื่อเอาไปเที่ยวเอาไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้นะครับ ผมมองว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมกร GADGETuber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ